สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอกกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการกำจัดกอไผ่กอไผ่กอนี้นะครับผมเป็นกอไผ่ที่บ้านสวนของผมนะครับพอดีกอไผ่เนี่ยผมได้ทำการทิ้งเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งอะไรมันเลยนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่บริเวณใกล้กับตัวบ้านด้วยนะครับปลายกิ่งไผ่เนี่ยมันก็โน้มมาเข้าที่ตัวบ้านนะครับซึ่งก็ไผ่เนี่ยเป็นพวกไผ่ป่าตอนแรกๆเนี่ยต้นมันก็ต้นแค่เล็กๆกอเล็กๆเองนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้มาดูมาอะไรนะครับตอนนี้ก็เริ่มใหญ่มากแล้วนะครับแล้วก็ ต้นไผ่เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับผมซึ่งก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์ก็เลยจะทำการ ทำลายนะครับแล้วก็จะได้เอาอะไรมา ปลูกตรงนี้แทนนะครับผมก็จะต้องทำการกำจัดออกไปซึ่งผมก็จะต้องทำการทำให้มันตายก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาทำการตัดแต่งกิ่งกันซึ่งวิธีการกำจัดกอไผ่ของเพื่อนๆหลายคนเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีวิธีการกำจัดอยู่หลายๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าวิธีของผมในคลิปเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการแบบง่ายๆเอานะครับผมก็เลยทำการสั่งซื้อสารกำจัดกอไผ่นะครับเนี่ยถุงนี้นะครับถุงนึงก็สี่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับก็สั่งมาใช้งานสามถุงเป็นสารกำจัดกอไผ่แบบเข้มข้นนะครับแต่ว่าไม่ทำลายพวกดินแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆเป็นสารที่จะทำให้พวกรากต้นไผ่เนี่ยมันเน่า แล้วต้นไผ่เนี่ยก็จะตายในที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับผมผมก็จะเอาไม้กวาดเนี่ยมาทำการกวาดพวกใบไผ่ที่บริเวณโคนต้นไม้นี้ออกให้หมดซะก่อนนะครับเพราะถ้าเราไม่เอาใบไผ่หรือว่าใบไม้หรือว่าเศษอะไรที่อยู่บริเวณโคนต้นออกเนี่ยเวลาที่เราเอาสารเนี่ยมาใส่เนี่ยมันก็จะไม่โดนบริเวณต้นเต็มๆนะครับพวกใบไผ่ใบไม้เนี่ยก็จะทำการกั้นไว้เราก็กวาดเนี่ยให้เห็นที่ตรงรากไผ่เลยนะครับเราเอาออกเท่าที่จะออกได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการกวาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็เอาสารกำจัดกอไผ่เนี่ยมาโรยบริเวณโคนต้นไผ่ได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเอามือโรยนะครับก็ให้หาถุงมือยางมาใส่ด้วยนะครับผมเราก็โรยเยอะๆได้เลยนะครับผมโรยสารบริเวณรากรอบๆกอไผ่ที่เราจะทำการกำจัดเนี่ยโรยรอบๆด้านนอกแล้วก็โรยด้านในด้วยนะครับผมและการโรยเนี่ยให้เราโรยตอนที่ไม่มีฝนนะครับสารพวกนี้มันอพอโดนพวกความชื้นเนี่ยมันก็จะทำการละลายแล้วก็ซึมไปเองถ้าโรยแบบแห้งๆเนี่ยความเข้มข้นมันก็จะสูงกว่านะครับแต่ว่าถ้าโคน ต้นไผ่เนี่ยมันเปียกน้ำแล้วก็เราโรยเนี่ยสารตัวเข้มข้นเนี่ยมันอาจจะน้อยลงนะครับอาจจะเจือจางแล้วก็จะทำให้พวกกอไผ่เนี่ยมันตายช้าและการโรยสารกำจัดกอไผ่ตัวนี้นะครับผม ให้เราโรยเยอะๆได้เลยนะครับถ้าอยากเห็นผลไวเราไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับเพราะว่าถุงหนึ่งเนี่ยไม่กี่สิบบาทเองก็เสร็จเรียบร้อยครับผมผมก็โรยหมดไปสองถุงนะครับก็ทั่วถึงพอดีทีนี้หลังจากเราโรยสารกำจัดกอไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการปล่อยทิ้งเอาไว้เลยนะครับเพื่อให้ตัวสารเนี่ยมันละลายแล้วก็ซึมลงไปที่รากของกอไผ่ก็น่าจะประมาณสองสัปดาห์นะครับต้นไผ่ก็จะเริ่มแห้งใบเนี่ยก็จะเริ่มร่วงแล้วก็ไม่นานเนี่ยก็จะตายลงหมดทั้งกอเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวกอไผ่เนี่ยตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาทำการทำคลิปอัปเดตผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากได้สารกำจัดกอไผ่แบบนี้นะครับถุงนี้มาใช้งานบ้างนะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์สินค้าที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมาเนี่ยเป็นช่องทางที่เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้เนี่ยเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งในที่แคปชั่นแล้วก็ในต้นคอมเมนต์นะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดสั่งซื้อมาใช้งานกันได้เลยนะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ